บน เอาไอ้ดาร์กดิมันตายตัวนึงมันน่ารักอ่ะ โอ้ปากไม่รู้หน้าที่เลยเนาะ
โอ้เฮ้ย
ดูดิแม่งถึงคิวนี่ไง กูไหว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 เย้กูไหวกูไหว
มาติด skill มาแล้วครับ มาแล้ว
โอ้ยเมนอีกแล้วน่ารักอะกูเห็นแล้ว
Nights shining bright,
แต่ไม่อยากจะปั่นนะ
pure white.
ไปแล้วนะ
น่ารักน่ารักอะไรก็ไม่รู้
ตาฝ่าแล้วนะพูดนะไม่ใช่
โอ้ย
ว้าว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 
ผมมาพี่
ว้าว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 
บูมันแล้ว
เก่งเลยน้อง
อ้าวบูมันอยู่นี่บูมันอยู่นี่เฮ้ย
เออรู้แล้วว่าเป็ดล่างบัวออกดิเป็ด เป็ดล่างบัวฝั่งเราออกดิ
ติดบูฝั่งเราเลยโอ้
อลัมมาไปบูไปเถอะ
ไปปิดปิดปิดเร็วเฮียกูต้องเอาบูเว้ย
มันเอาไปแล้ว
ว้าว
ชีวิตมันเลยเอาชีวิตมันเลยเร็วเร็ว
กูอ้อยไม่ใช่วะอ้อย
เออ
ว้าวว้าวว้าว ใครเป็นที่อะไรกันวะไอ้สัส
เฮียปั่นที่หายเลย
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยจะตายว่ะ
เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีอะ เหมือนจะดีแต่ไม่ดีนะไอ้สัส
Through forest or meadows,
ซีเรียล
เอาว้าวว้าวเหี้ยอะไร เฮ้ยมันมึนจังวะ
เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
นี่มันไฮเตะ11ตัวในตำนาน ใช่ไหมใช่คนนี้ไหม
ใช่ไม่ใช่ก็ดูคลิปกลางพี่อะเดี๋ยวโดนโด
ไปเลย กัดฟันว่าเอาไปเลย ว่าเอาอีกไม่ใช่วะ อยากกระบอกวะ นี่ไงล่ะ
ผมใช้วิชาเคลื่อนที่ตาม
นี่กูไม่ใช่วะ
เบิร์ดแทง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 
กูยังชอบเลยเบิร์ดแทงยังชอบเลย
เบิร์ดแทงเลยทุกคนเบิร์ดแทงเบิร์ดแทงเบิร์ดแทงเฮ้ยเบิร์ดแทงเฮ้ย
อันนี้หาย
กูล้มเหรียญมันอยู่ได้ยังก่อน
อันนี้หาย
เบิร์ดแทงวะ
ตาย
พี่อย่าเปิด
ชอบจังวะเบิร์ดแทง
เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเบิร์ดแทงเบิร์ดแทงเนี่ย
เอ้ยอันนี้ไปปิดอันนี้ไปปิดไม่เล่นได้ถอยได้เปล่าอันนี้ไปปิด
ตายเว้ย
อันนี้ไปปิดเฮ้ยอันนี้ไปปิดแล้วเว้ย เอ้ยเป็นที่อะไรอ้น
กูต้องปั่นไว้ไหนดิ
In night's shining bright,
พี่อ้นคีมันเดินที่ไป
all bathed
ตี
เฮ้ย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 
in pure white.
คิวเลนอยู่ล่าง คิวเลนตัวตัดตัวเล็กอะ เฮ้ยอ้นเป็นไรเนี่ย อ๋อเป็นที่อะไรเฮ้ย
Through forest and meadows,
เดี๋ยวกูพาแพ้แม่งเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
a friend of the shadows.
กู report ช่องด้วย
เฮ้ยคิดเล่นไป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 
เฮ้ยกูค้างกูค้าง
ไอ้เด็กบอยแล้วใครเด็กกู
อันนี้หาย อันนี้ไปบนแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยมันไปตอนไหนวะ
แต่เมื่อกี้ไง
เป็ดเอลดิเป็ดเอลดิ
ออฟ ออฟโคตรสว่างไอ้เหี้ย
เงาสู้อะไอ้สัตว์มันหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ไอ้ควาย อย่าโทษกูครับโทษตัวเองครับ
วายหมดคลิปกลางงอก
กูเพิ่งเห็นเหมือนกันครับมันขึ้นไปอ่ะ
น้องไม่กลับอ่ะน้อง
เฮ้ย มีคนดักด้วยว่ะ
เฮ้ยใครวะ เยส พออยู่ในกล้องนี่เปิด skill ทำงานอ่ะให้พี่รุ่นขอคลิป
No sound do I cause, for I
ด้วย
โอ้ยตายหมด เลย
run on soft paws.
ได้
คิวเลนมันเป็นเดิมด้วยอยู่นะ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแทงแทงแทงเบิร์ดแทงเบิร์ดแทง
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
ได้ป้อมล่าง
แทงอีกแล้วเหรอ
ตาย ทำไมมันไม่ถ้าเกิดมันไม่มีแทงมันก็ไม่มีตัวปกป้อง carry ไงพี่
ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าจัดการแท้งเพื่อให้ไม่มีตัวยืน
โอ้ยมันอยู่ล่างสามโหลมันอยู่ล่างสามไอ้ควายฆ่ากูไอ้โง่ไอ้เหี้ยมากันเต็ม
งั้นเอา ปั่นอย่างไรเหี้ย
ไปกันล่างให้หน่อยดิไปกันล่างให้หน่อยดิไปกันล่างนี้ไปกันล่างนี้
เฮ้ยให้เตะกระล่างให้เตะ
กูไม่กันหลักเลนสว่างไอ้เหี้ย
Books with nine tails
ให้เตะกระล่างให้เตะ
สวัสดแม่มึงไงหมูหันเอ้
Satellite tails.
ย
ให้เตะ
โอ้โหแทนที่
มึงไปกัน
แล้วข้างบนนะครับ
ถึงพุ่งชนมาล่างแยกล่างกันออกเดียว
เท่ โอ้
เฮ้ยคลิปกูคลิปกู
หมื่น
เคกูอย่างชอบเลยกูอย่างชอบเลยอย่างชอบเลย
บนหนาว
ป้อมฟรีสปอร์ตว่ะข้างบนเนี่ย ยังไง
In night's shining bright,
เทแตกเลยว่ะ
เฉยเลยอะไร
What
pure white.
โอ้ยทีมอย่างโง่อะ
passive skill ทำงาน passive skill ทำงานเมื่อสลับ ป้อมจะแตกภายในพริบตา
ไอ้พวกโง่มึงอย่าร้อนร้อนกันดิ อย่าเลิกลักอย่าเลิกลัก
เอ้ยอย่าด่ากันดิด่าได้ไรอ่ะ
เอ้ย
ด่าได้ด่า
เออเหี้ย เล่นดีๆเล่นดี
Rejoice now, you can.
อันนี้ห้าค่อยด่ามัน
ขอโทษครับพี่
เอ้ยถอยมาลิโป้ลิโป้ถอยมาครับลิโป้
It's me, Liliana.
มันเยอะเพื่อโป้ถอยมาโป้โป้ไอโป้
กูรู้แล้วครับไอ้เหี้ยวิ่งอยู่เนี่ย
ไอโป้ไอโป้ถอยโป้ เดี๋ยวเร็ว
ตอนนี้มัน
มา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 
อะไรนะพี่ไม่เป็นไรผมเน้นคลิปกลางว่ะ
ใจเย็นใจเย็นกู
มาฟ้ามาฟ้า
เฮ้ยข้างล่างอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยใครมันอยู่ป้อมล่างวะ
แล้ว เลนมึงไอ้เป็ดไอ้ควายเอ้ย
อะไรอขอโทษขอโทษ
ควายโง่
กูชอบจังวะ สลับปุ๊บป้อมแตกที่มาพลาสติกอย่างนี้สุดยอด
เออ
Your sound do I call, for I run
จริงๆเลย
เอาบนเอาบนเอาบนเอาเออ
on scent.
เฮ้ยโอ้โหมีคนล้าน่ะ
เอา
กลางให้กลางให้กลางให้
ได้การไม่แตกหรอกกูมาอยู่กูทันอยู่ เฮ้ยเมดไปนะเมดไปนะ
เดี๋ยวผมยิงอยู่
A fox with nine tails from Earth's shadow.
สวย
เอ้าผมโดน
เป็ดเป็นเหี้ยอะไร
ไม่มีอะไร
ถอยมาอารัม
เฮ้ยผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่เอาเลยผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ สู้เลยผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลยช่วยอยู่ ที่เป็นอย่างมึนอย่างมึนเลย
ผมขอโทษ
กูไปแล้วเหี้ยกูไปแล้วกู
เฮ้ยพี่อ้นเอาดิพี่อ้นเอาดิกลางเนี่ย
ดูเลือดกูด้วย
อ๋อ
เฮ้ยเอาอีก144ว่ะคอนเทนต์ปะเนี่ย
144พี่หิว
ราคาอะไรราคาบุฟเฟ่ต์เหรอ
เฮ้ยล่างเฮ้ยล่างเฮ้ยล่าง
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยเป็นเลนไข่อยู่เลนล่างเนี่ยเฮ้ย
เลนมึงไงโง่ไอ้เป็ดเอ้ย
ซื้อต่อเลยร่างไอ้เหี้ย
ขอโทษ
เหี้ยจริงเหี้ยจริง
Life's but a dream.
พี่นำหน้าผมดิมาอยู่ข้างหน้าเยอะมากเลยพี่
In night.
แทงเบอร์แทง
แล้วเหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่เบิร์ดไม่เบิร์ด
เบอร์แทงเบอร์แทง
โยกสาม
เฮ้ยเล่นได้ป่ะเล่นไหวป่ะจะเอาบน
โอ้ไม่เบอร์แทงกันวะ เฮ้ยเอาเลยไหวไหวผมช่วยอยู่เอาเลยไหว
An enemy has been defeated.
สู้สู้
ตู้แม่มึงเป็ดมึงวิ่งมาหากู
มึงตีคีฟทำไมเนี่ย
พี่อ้นอ่ะมันตีคีพี่
ไอ้เหี้ยมันชักดาวกูได้เลย ไม่ใช่หรองั้นอ่ะ
ว้าย
เอาแหวงเอาแหวงเอาแหวง
โอ้ย
เอาแหวงเอาแหวงเอาแหวงวู
ว้าว
Through forest or meadows, a friend in the shadows.
An enemy has been defeated.
เป็นเฮียอะไรวะ
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรอ้น
สัตว์ บ้านใครหมาหอนวะไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียบูตัวที่สอง เฮียออฟ
ใช่ อะไรอ่ะ
ระวังระวัง
เดี๋ยวกูไม่เล่นหรอก
พี่รถอย่างนี้มันต้องแฉปะเนี่ยคนทำผิดเนี่ย
ไอ้กูไม่เคยแฉไม่เคยแฉ
เราเลี้ยง
โอ้ยเฮียรอดไปได้ไงวะ
โถอีสัตว์เอ้ยโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่เอก
ป้อมยิง 5,000โอ้โหป้อมยิงมา 6,000
เฮ้ยถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ผมมีคนเดียวมาตั้งแต่ต้นเกมเลย
พี่ถอยมาก่อนไม่พร้อม
นี่ออกผมเนี่ย
เอาเลยผมรอซ้อนอยู่ทุกคนเอาเลยผมรอซ้อนอยู่
รอซ้อนเฮียอยู่ข้างล่าง อย่างชอบเลยว่ะ
ขอโทษ
ครับว่าแบก
ออกไม่งานไหวยังไม่ออกหรอกพอตกเขียดมาก ไอเป็ดตายเนี่ยเรียบร้อย
พี่รถคลิปนี้มันจะสมบูรณ์ได้นะถ้าเราแพ้
ถอยมาให้เตะไม่ใช่ดิเอาอี
เฮีย
วิธีนินจาสู้กันเว้ยนินจาสู้กันเว้ย
ก็นินจากูแพ้
นินจาสู้กันเว้ยเฮ้ยพี่รู้ทำอะไรอ่ะพี่รู้ทำอะไรอ่ะ
เออใจกูแพ้ไง
มึงก็หนีมัน
Nine tails from Earth's
ไอ้กูทำอะไรกูเนี่ยเอา
You have defeated an enemy.
ขะควายขะควาย
เฮ้ยบนอ่ะเฮ้ยเล่นใครวะไอ้กลางเฮ้ยเล่นใครวะ
บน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 
บอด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 
Rejoice now. You can. It is me, Liliana.
บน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 เอาไอ้ดาร์กดิมันตายตัวนึงอะแมวดาร์กอะโอ้ป่าไม่รู้หน้าที่เลยเนาะ นี่ไม่เห็นคิวนี่ไงเป็นไงล่ะ
เฮ้ย กูตายได้ไงวะ
อย่าง
โก้ไม่เอาโก้โก้ไม่เอาโก้โก้ไม่เอาโก้
เวงเวงกูไหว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 เย้กูไหวกูไหว
passive skill มาแล้วครับ มาแล้ว skill แม่งมาแล้วนะครับ
มีในทีมกูมีแต่พวกโง่
จริง
ยกเว้นพี่เอกพี่เอกโหดสุด
กูไหวกูไหวกูไหว
เฮียเอ้ยอะไรวะ
มามามาเยอะเยอะ
โอ้โอ้
ไหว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  เอ้ยไอ้เหี้ยเอาอีเอาอีเอาอีโดดเฉย
โอ้ไม่
ตายตาย
พระเจ้าช่วยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลิปโป้มึงช่วยทำตัวให้มีประโยชน์ดิ
กูให้ทั้งหลายป้อมไอ้เหี้ยเป็นยาวอ่ะ
โคตรโง่
พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว พระเอกอนิเมะ ตาย
แพ้ไปแพ้ไป
แบริโป้ครับกูแบริโป้ครับ
ไอ้เหี้ย
แบริโป้
ตัวไม่ ไอ้เหี้ยตัวไม่โดนเลย
ขวา
เล่นเลย ไอ้เหี้ยตัวมันโดน nerf หนักเกินเล่นไม่ได้เลย
แพ้ปาโบบั
ไอ้เหี้ยตัวมันโดน nerf เยอะเกิน
อะไรนะอะไรนะบอก กูรอดูกูรอดูใครวะ
ลิปโป้สอง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูได้ที่ห้าดีกว่า
เออกูเสียแต้ม
ไอ้เหี้ยเกมบั๊กเกมบั๊ก